ความเบิกบานอิ่มเต็ม มักจะผลักดันให้เราทำในสิ่งที่เกินความคาดหมายเสมอเลยนะเพื่อนๆ ดีมตื่นเช้ามาในวันนี้ทบทวนตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามา ในความเป็นมนุษย์ของดีมเนาะ ดีมรู้สึกถึงการจัดเรียงมาอย่างเหมาะสมคู่ควรอย่างที่สุด จนดีมรู้สึกปิติสุข จนบอกไม่ถูกเลยเพื่อนๆ บางทีดีมอาจจะสื่อเป็นภาษามนุษย์ให้ผู้คนเข้าใจได้ยาก แต่ดีมเชื่อว่าพลังงานที่ดีมส่งต่อไปผ่านภาพ ผ่านเสียง ผ่านความรู้สึกของดีมทั้งหมดนี้จะสั่นสะเทือนไปถึงเพื่อนๆบางคน ที่กำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังงานหรือว่าคลื่นระดับเดียวกันกับดีม อยู่ในขณะนี้ ความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เข้าใจ ในสัจธรรมในธรรมชาติอย่างแท้จริงจะทำให้เรา เกิดความไว้วางใจในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเมื่อเราไว้วางใจอย่างที่สุด เราจะสิ้นความกังวลสงสัยทั้งหลายทั้งปวงไปในทันที เราจะรู้ว่าธรรมชาติจะถูกกำหนดมาแล้ว ให้สมบูรณ์แบบ ให้ดำเนินไป ในสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการอะไรเลย เพียงแค่เราเฝ้าดูอย่างมีสติ อย่างเข้าใจ และไว้วางใจเท่านั้นเองเพื่อนๆ เช้าวันนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยหยาดฝนที่เกาะพราวอยู่บน กิ่งไม้ใบไม้ดอกไม้ที่หน้าเรือนของดีม เนื่องจากเมื่อคืนมีสายฝนตกพรำมา พอประมาณเนาะ ดีมได้สังเกตเห็นความชื่นบาน ได้สังเกตเห็นความเป็นไป ที่ดีมเคยห่วงใยดอกไม้ใบไม้ของดีมว่าเขาจะเหี่ยวเฉาไปไหม เขาจะทุกข์ร้อน เขาจะ เป็นอะไรไหม วันนี้ดีมก็เห็นร่องรอย ของความเหี่ยวเฉา และดีม ก็เห็น ความเบิกบานด้วยในขณะเดียวกันเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อเราไว้วางใจจริงๆแล้ว เราจะรู้ว่าทุกสรรพชีวิต เขาสามารถพาตัวของเขาเอง ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว วันนี้ดีมตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งที่สุด เข้าใจอย่างที่สุด และดีมก็แบ่งปันเพื่อนๆไปแบบนี้ในเดย์ที่ 11 นี้ นะเพื่อน